หอมกฤษณา รสหอม ดื่มง่าย มีส่วนประกอบหลักของ แก่นกฤษณา ใบกฤษณา ดอกคำฝอย ชะเอมเทศ และหญ้าหวาน โดยในหอมกฤษณาให้สารโพลีฟีนอล สารต้านเซลล์มะเร็ง ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ ต้านโรคเบาหวาน ควบคุมความดันโลหิตสูง ลดไขมัน ความดัน บำรุงตับ ปอด หัวใจ ขับสารพิษ บำรุงระบบประสาทสมอง ฟื้นฟูความจำ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ปรับสมดุลระบบย่อยอาหาร ควบคุมไขมัน น้ำตาลในเลือด ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยยับยั้งเซลล์แบคทีเรียในช่องปาก ปรับสมดุลของร่างกาย ลดเบาหวาน ลดความดันในเลือด ล้างพิษ และช่วยระบาย เป็นยาอายุวัฒนะ ลดระดับความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ โดยลดระดับของคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือด กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน สามารถช่วยลดการเกิดออกซิเดชันของ Low Density Lipoprotein Cholesterol ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ นอกจากนี้ยังพบว่าชาหอมกฤษณาสามารถช่วยลดปริมาณ LDL VLDL และไตรกลีเซอไรด์ และยังช่วยเพิ่มปริมาณ High Density Lipoprotein ในกระแสเลือด ซึ่งการมีปริมาณไตรกลีเซอไรด์ต่ำและ HDL สูงนี้ สะท้อนถึงสุขภาพของระบบหัวใจที่ดี ควบคุมความดันโลหิตสูง ต้านโรคอ้วน โพลีฟีนอลสามารถยับยั้ง Catechol O-methyltransferase จึงช่วยกระตุ้นความร้อนของร่างกาย ซึ่งช่วยเผาผลาญพลังงาน และช่วยจัดการกับโรคอ้วน ดังนั้นร่างกายจึงเผาผลาญไขมันแทนที่จะสะสมไขมัน ต้านโรคเบาหวานและมะเร็ง จากการศึกษาพบว่าโพลีฟีนอลสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือด ต้านเซลล์มะเร็ง โดยยับยั้งการทำงานของอะไมเลส ซึ่งเป็นเอนไซม์ย่อย แป้งจะถูกย่อยช้าลง ทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของน้ำตาลในเลือดเป็นไปอย่างช้าๆ ป้องกันฟันผุ โพลีฟีนอลช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียในช่องปาก ซึ่งมีทั้งแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคในช่องปาก นอกจากนั้นโพลีฟีนอลยังยับยั้งการทำงานของอะไมเลสในน้ำลาย ช่วยให้เกิดการผลิตกลูโคสและมอลโทสลดน้อยลง ลดปริมาณอาหารของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดฟันผุ นอกจากนี้ยังช่วยให้เคลือบฟันแข็งแรงต้านทานการผุ ต้านจุลินทรีย์ โพลีฟีนอลทำลายเยื่อหุ้มเซลล์ของแบคทีเรีย การดื่มชาสามารถใช้รักษาโรคท้องร่วง และโรคไทฟอยด์ โดยสารสกัดในหอมกฤษณา มีสารโพลีฟีนอลเป็นปริมาณมาก จึงมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ดื่มได้ทุกช่วงวัย ดื่มทดแทนน้ำได้ทั้งแบบร้อนและแช่เย็น หอมกฤษณา คุณค่าที่คุณคู่ควร